สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับจะพูดคุยกันเรื่องของอุณหภูมิ และความชื้นที่เหมาะสม สำหรับการพ่นสีนะครับ เราจะคุยกันง่ายๆ ไม่ใช้คำศัพท์ยากแล้วก็วิชาการเยอะนะครับ ไม่อ้อมค้อมนะครับ ความชื้นที่เหมาะสมสำหรับพ่นสี เอ่อได้ก็คือไม่เกิน หกสิบ นะครับ ตัวเลข หกสิบ ก็คือความชื้น สัมผัสในอากาศนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งจำเป็นที่ต้องมีเลยก็คือเครื่องวัดความชื้นนะครับ เรียกว่าไฮโกรมิเตอร์นะครับ เผื่อจะไปหาซื้อกันนะ ซึ่งก็มีอยู่สองแบบให้เลือกใช้ครับ เป็นแบบเข็มและแบบดิจิตอลนะครับ ส่วนตัวผมเลือกใช้แบบเข็มนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแม่นยำ แต่มีข้อเสียคือ มันไม่แสดงผลแบบเรียลไทม์นะครับ คือถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะแดดออกแล้วนะครับ แต่ตัวเข็มมันจะค่อยๆเบนเข็มไปอย่างช้าๆนะครับ ต่างจากอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะแสดงผลแบบเรียลไทม์เป็นตัวเลขขึ้นมาทันทีนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เลือกใช้แบบนี้นะครับ จากการ ไปหาซื้อมาแล้วก็อ่านในคอมเมนต์ ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะรวนนะครับ ตัวเครื่องวัดความชื้นนะครับ ผมซื้อมาจากร้านไดโซะนะครับ ราคา หกสิบ บาท ซึ่งราคานี้ก็ต้องมาลุ้นเอาละครับว่า เราจะซื้อมาแล้วมันจะใช้ได้เลยทันทีในชิ้นแรกหรือเปล่า ซึ่งผมก็โชคดีนะครับ ซื้อมาแล้วก็ใช้ได้เลย แล้วก็วัดได้ค่อนข้างที่จะโอเค คือผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าที่เราต้องให้ความสนใจที่สุดก็คือค่าความชื้นนะครับ ไม่ใช่ค่าอุณหภูมินะครับ ตัดเรื่องของอุณหภูมิออกไปได้เลยนะครับ ขอแค่ความชื้นไม่เกิน หกสิบ ผมรับรองได้ว่าพ่นสีออกมาแล้วเอองาน ไม่ขึ้นฝ้านะครับ งานไม่เสีย ถ้าเราพ่นสีไปโดยที่ไม่ดูฟ้าฝนอากาศความชื้นนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชิ้นงานของเราก็คือสีมันจะไม่เรียบนะครับ สีจะหม่นหมองไม่มีความเงาเลยนะครับ จะด้านแบบไม่สวยเลย หากถามว่าเอ่อตอนฝนตกเราพ่นได้ไหม ผมก็อยากจะบอกว่าควรจะเลี่ยงนะครับ ที่สามารถพ่นได้คือก่อนฝนจะตกก็คืออากาศจะอบอ้าว อันนี้พ่นได้นะครับ อากาศหลังฝนตกเอ่อไม่ควรพ่นนะครับ เพราะว่า มันมีความชื้นอยู่ครับ พ่นสีตอนกลางคืนสามารถทำได้ไหมทำได้ครับ ทำได้แน่นอนแค่ยึดหลักค่าความชื้นไม่เกิน หกสิบ เป็นสำคัญนะครับ งานไม่เสียแน่นอนทำได้ครับ ใช้ตัวเลข ค่าวัดความชื้นจากแอปในมือถือได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันในมือถือมันจะบอกแค่อากาศความชื้นในพื้นที่ของเรานะครับ ในอำเภอตำบลที่เราอาศัยอยู่นะครับ ซึ่งมันจะผิดพลาดนะครับ เพราะมันจะไม่ตรงกับจุดที่เราทำงานพ่นสีอยู่นะครับ ก็โอเคครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับ ด้วยหลักความชื้นในอากาศง่ายๆนะครับ ผมหวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทำงานพ่นสีโมเดลกันอย่าง เพลิดเพลินนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ